ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับช่างแว่นครับ ก็ วันนี้เนี่ย ก็ไปรับข้าวกล่องมานะครับตอนนี้เวลาอยู่ที่บ่ายสี่โมง สามสิบห้านาทีนะฮะ รับข้าวกล่องของเทศบาลตำบลรัษฎานะครับ มีข้าวมีน้ำหนึ่งขวดนะครับ น้ำดื่มหนึ่งขวดแล้วก็ข้าวกล่อง วันนี้เนี่ยมี เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับ มีข้าวมีไข่ดาวแบบ น่าจะเป็นไข่แบบครึ่งลูกกันนะครับ เป็นไข่แบบครึ่งลูกนะฮะ เอ่อไข่เจียวไม่ใช่ไข่ดาว อันนี้เนี่ยเป็นอ่า เป็น เดี๋ยวนะขอชิมดูนิดหนึ่งนะครับ เป็นหมูผัดเครื่องแกงนะครับ ก็ ขอบคุณเทศบาลตำบลรัษฎานะครับรสชาติก็กินได้นะฮะ ก็ หวังว่าเราก็อยู่รอดไปด้วยกันมีชีวิตอยู่ไปด้วยกันนะครับอยู่อย่างมีความหวังซึ่งบางทีเราอาจจะมองอะไรไม่เห็นนะฮะผมก็เหมือนพวกท่านนะครับ บางทีก็อาจจะ เออหลังจากนี้ก็อาจจะเห็นผมนั่งเครื่องบินก็อย่าว่าอะไรนะครับผมจองโปรเอาไว้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็เลื่อนไฟล์ไปก่อนหน่อยนึง นะครับ ก็ทนๆกันไปนะฮะขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ